อ๋อได้รางวัลที่หนึ่งครับ
ก่อนอื่นผม
ทั้งหมดเลยครับทั้ง13ครับ ครับได้ที่หนึ่งทั้ง13เมื่อได้เอามาครับตอน
สวัสดีครับ ผมอัธพงษ์ยืนยงนานนะฮะ จากสิงห์บุรีนะครับ วันนี้ที่มาวันนี้ก็มากับญาติญาติแล้วก็เพื่อนๆอะไรต่างๆเนี่ยจากลพบุรีและสิงห์บุรี ตามหลักเนี่ย ก็ทุกครั้งที่เจอกันก็คุยเรื่อง พระของท่านผอ.สมเด็จพุทธจารย์โตอะไรต่างๆเนี่ยก็คุยกันอยู่ตลอด ก็ ญาติญาตินี่ก็มีความรู้สึกที่ดี ว่า รู้สึกว่า ศรัทธาและอะไร ต่างๆเนี่ยเลยก็ อยากจะได้พระทองคำ เลยก็คุยไปคุยมาก็มากันเลยฮะ มากันเลย แล้วก็ มาแล้วก็ถูกใจ ที่ได้มาเห็น คฤหาสน์ที่มีสมเด็จพระจารย์โต รู้สึกดีใจทุกครั้งนะฮะเพราะว่าผมก็มาบ่อยมากับเพื่อนสายประกวดพระ ลพบุรีสิงห์บุรีเนี่ยฮะ เพื่อนๆก็ดีใจทุกคนที่เจอผอ.ครับ
ครับ ก่อนอื่นผม นายประชิดตาละเกต อยู่สรรคบุรีชัยนาท เนาะ ขอทำความเคารพกับผอ.ฟ้า ในวันนี้ที่พี่ๆนำพาพวกผมมาทั้ง3คน มันตื้นตันพูดไม่ออกจริงๆ เนาะ มาเห็นคฤหาสน์ อันโอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งชีวิตอายุจะ70แล้ว ความรู้สึกเนี่ยมันปลื้มใจจน น้ำตาจะไหลเลยนะคนหัวลุกทุกครั้งที่เยื้องย่างเข้ามาในประตูแต่ละช่องละช่องอ่ะ มันพูดไม่ออกแล้วยิ่งมาเห็นผอ.ฟ้า สรีระของแกนี่เหมือน ราชวงศ์ รอสี่อะ ผม เข้าใจอย่างนั้นนะ ตามที่ เคยเห็นราชวงศ์ของแกมาเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆวันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ ขอทำความเคารพทุกๆคนน้องๆทุกๆคนเนาะ และพันตำรวจโท ข้างหลังผมเนี่ย คือสารวัตรเขาก็เป็นเจ้านายผมว่างั้นเถอะเนี่ยถ้าเป็น <laughs> ราชการ
ครับผมธนิศรธีราขันธ์ครับ คือว่าวันนี้ มานั่งคุยกับเพื่อนๆกันเรื่องพระนะครับ เรื่องพระทองคำเสร็จ ทีนี้ก็ ทางเพื่อนๆเนี่ย ทุกคนก็บอกว่าอยากจะ ได้ ผมก็เลยโทรมาหาท่านผอ.ว่านัดว่าวันนี้ว่างไหมพอดีท่านบอกว่าวันนี้ว่าง ผมก็เลยตีรถกันมาเลย ตี หลังจากวันที่ผมประกวดพระผมประกวดวันที่ 21 เดือนนี้นะครับ ประกวดวันนี้ที่สามชุกสุพรรณบุรี แล้วต่อไปนี่ก็จะเป็นที่สามโก้อ่างทองครับ อ๋อผม ส่งประกวดไอ้ทั้งหมด 13 องค์ เป็นสมเด็จวัดระฆังของท่านผอ.ฟ้าแล้วก็ เกชโย ทั้งหมด 13 รางวัลผมได้หมดเลย <laughs> ได้ รางวัลที่ 1 ทั้งหมดเลย ครับ แล้วเพื่อนอัตพงศ์นี่เขาส่ง 6 องค์เขาก็ได้ทั้ง 6 เลยครับ ครับได้ 6 องค์เหมือนกันครับ ทีนี้เป็นพระของท่านผอ.ฟ้าแท้หมดครับ ทุกองค์ ส่งเข้าไปตอนนี้กรรมการเขารับหมดแล้ว ต่อไปนี้ ทั้งไอ้ วังหน้าอะไรพวกนี้รับหมดแล้วครับ ตอนนี้ยอมรับหมดแล้วครับ เพราะว่ากรรมการก็ยอมรับหมดแล้วว่า สามารถส่งเข้าประกวดได้เลย ตอนนี้เขายอมรับอ๋อได้รางวัลที่ 1ครับ ทั้งหมดเลยครับ 13 ครับ ครับได้ที่ 1ทั้ง13เมื่อได้มาครับ ตอนนี้จะส่งไปให้วัดเจ้าเลื่อมเขาส่งมาเขาส่งฝากมาประกวดด้วย 8 องค์ ผมก็เลยแพ็ค ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาครับ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาพบท่านผอ.ครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพ ก็รู้สึกก็ดีใจครับ โอ้โหพระท่านผอ.นี่เพื่อนๆทุกคนที่ส่งแม้แต่ น้าผมผู้หญิงอะนะ ที่จำนงเขาปึ๊สุภาพสตรีคนเดียวก็ส่ง5 องค์ก็ได้ทั้ง5 องค์เลยครับ ของ ครับพระสวยของท่านผอ.พระสวยและเก่า ของแท้นะครับ สวยมากครับคือกรรมการนี่ยอมรับเลยครับว่าพอส่งปั๊บพอเห็นปั๊บนี่ ไม่ต้องใช้กล้องจับ รับเลย <laughs> รับเลยครับว่าพระสวย ครับครับ ครับนั่นแหละเขาดูแล้วว่าแท้แล้วเขาถึงไปดูทีหลังครับ พระสวยมากครับทุกองค์เลย ที่เพื่อนๆได้ไปนี่ทุกองค์ส่งเข้าประกวดได้หมดเลยครับ ครับ